ตอนนี้นะคะเรากำลังจะ ตัดผมให้พี่เต้นนะ ตัดเอง <laughs> ครั้งแรก ไม่เคยตัดผมให้ใครเลยเว้ย นี่นางกำลังประกอบ ทรง before ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นึกไงให้หนูตัดให้ มั่นใจหนูขนาดนี้เหรอ
แค่ตัด skinhead เลย ใส่อย่างเดียว ตัดไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ
บุย
<laughs> มาเลยมา
มาเลยมาเลยมาเลย let's go อุ้ยฝีมือหนูก็ได้อยู่นะนี่เอาดีๆเปิดร้านได้เลยนะนี่ร้าน
โอ้ภาษาใส่สิ
โตมาก รู้สึก ไว้หางเต่าปะ
โอ้ดีๆ ผมก็ใส่ยาวทีเดียวเลย
ไม่มันพี่ไม่เข้าใจ
จบ มันออกเยอะจังวะ ไอ้น้ำตาทำไมมันขาวอ่ะนะ
เอา ไม่ ก็พี่บอกเอา skinhead
ก็กินเนี่ยทำไมมันขาวอย่างนั้นตรงกลางอ่ะ ฮะ
นี่ไงมันก็จะยาวประมาณ
เบอร์ไหนวะนะ ฮะ
<laughs> ไม่รู้ก็เอามาให้หนูเองเอา
เบอร์สี่
เท่าน้องเด้
เหรอ
ไม่ตัดออกมาแล้วมันเท่าน้องไง
ไหน
<laughs>
เฮ้ย ก็ไม่บอกว่ามันสั่นไม่สั่นวะข้างหลังอะ
ไม่ข้างหลังไม่สั้นข้างหลังไม่สั้น
เอา
เอ้ยสั้นอยู่นี่มันเท่านี้เลยความยาวเนี่ยมันเท่านี้
เออเอาตัดไปเถอะ ไปตัดแล้วเดี๋ยวก็ยาว
เสยขึ้นไหม
ทำไมมันขาวอยู่ตรงกลางวะ ฮะ
อะไร
มันไม่เท่ากันอะ
เท่าทำไมไม่เท่า คิดเอง
สุดท้ายแล้วเกลียนเลยครับ ดูที่เขาจับก็จับอย่างนี้ ไหนมือ นี่ จับใส่เงี้ยนี่
อ๋อเหรอ อ่ะไม่ตัดเองอ่ะห้างกันนะ
อืม ใส่แม่งเลย
เสร็จแล้ว
สวยนะโอ้ มาดูดิ
เอา
มองมอง
สวย
ข้าง
ได้ไหม
หนูว่าเท่ากันไหม
เข้าหนูดูแล้ว
ข้างๆนี้เท่ากัน
ก้มหน้าลงหนุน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  เนี่ย ได้อยู่ skinhead
แม่งเบอร์ไหนวะเนี่ย ใส่ผิดปะวะ
สวยได้ปะ
ได้
<laughs>